มือใหม่ตลาด OTC เทคนิคเทรด EMA 25 พร้อมแจก Signal ฟรี มือใหม่ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เรามาเพิ่มเส้น EMA 25 เข้ามาในกราฟกันนะครับ ก็มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xtrade นะครับ ก็มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้กดขึ้นมาได้เลย มาที่ยอดนิยมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะเจอกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยที่เราจะใช้กันจะเป็นเส้น 25 นะครับ ตรงประเภทให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับ มาเลือกเป็นตัว EMA เลือก EMA เสร็จนะครับ ก็เลือกสีตามใจชอบของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ปรับความหนาของเส้นตามใจชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งาน ก็จะได้เส้น EMA 25 สีฟ้าตรงนี้นะครับ เข้ามาในกราฟของเราเรียบร้อยแล้วสำหรับการเทรด EMA 25 นะครับ จะสังเกตว่าตัวแท่งเทียนนะครับ มีการขึ้นมายืนเหนือตัว EMA 25 นะครับ ถ้ามันขึ้นมายืนเหนือแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเล่น follow ซื้อขึ้นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเทรดตัว EMA 25 ถ้าแท่งเทียนยืนเหนือเส้น EMA นะครับ เราก็จะทำการเปิด order buy ซื้อขึ้น โดยเราจะรอลูกศรสัญญาณ confirm จากตัว Signal เทรดตัว 1 นาทีนะครับสำหรับขาลงก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนนะครับ มีการปิดต่ำกว่าเส้น EMA 25 เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าแท่งเทียนเนี่ยยังอยู่ใต้เส้น EMA 25 อยู่ เราก็จะเล่น follow ซื้อลงกันนะครับ follow ซื้อลง แบบนี้นะครับก็จะเป็นการเทรดไหลไปตามเทรนนะครับ โดยเราก็จะมี Signal นะครับที่จะเป็นตัวลูกศรสีแดงเนี่ยคอยบอกเนาะก็จะเป็นตัว Signal 1 นาทีนะครับ เราจะเอามาใช้ควบคู่กับเทคนิคตรงนี้นะครับในการเข้าเทรดวิธีการรับ Signal ตัวนี้นะครับ ตรงสีหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็น Signal คู่เงินนะครับ จะมี 4 คู่เงินด้วยกัน โดยจะมีลูกศรสีแดงนะครับ ลูกศรสีเขียว จะเป็นจุดที่บอกในการเข้าออเดอร์นะครับ และเราก็จะเอามาใช้ควบคู่กับตัว EMA 25 ของเรานะครับสำหรับ Signal ตรงสีหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Signal เนาะที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทักไปขอจากแอดมินได้นะครับผม โดยให้เพื่อนๆนะครับสแกน QR code Line ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักไปบอกแอดมินเนาะมาจากโค้ด JTP นะครับ ขอใช้สัญญาณ Signal ตัว 1 นาที 8x Trade หน่อย เดี๋ยวแอดมินแจ้งรายละเอียดให้นะครับผม แล้วก็จะแอดมินจะพาเข้ากลุ่ม 8x Trade นะครับ จะเป็น ตัวกลุ่มนี้นะครับสำหรับกลุ่มนี้เนาะเวลาเข้าใช้สัญญาณเนี่ยก็มาที่โน้ตนะครับ พอมาที่โน้ตเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะก็จะเจอกับตรงนี้นะครับ Live Stream Predator 1 นาที Signal นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวสัญญาณตรงนี้ถ้ากดลิงก์เข้ามาเนาะก็จะขึ้นมาที่นี่เลย ตรงนี้นะครับพอร์ตเริ่มต้นของเรานะเริ่มต้นกันที่ 200,000 บาทนะครับตรงนี้แล้วเราเข้ามาเทรดคู่ตรงนี้นะครับมีสัญญาณคู่ EUR USD นะครับเป็นตลาด OTC เนาะตอนนี้จะมีเวลานับถอยหลังด้วยนะครับตรงนี้เหลือประมาณ 8 วินะครับเดี๋ยวเหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายนะครับหรือ 00 เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับถ้าเพื่อนสังเกตนะครับตรงนี้เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 25 เรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2 Signal เนี่ยมัน confirm นะครับ confirm ว่ากราฟจะวิ่งลงนะครับเราก็จะเปิดออเดอร์ลงกันโดยเราจะเซตเวลาเนี่ยเทรดเป็นตัว 1 นาทีนะครับโอเคครับก็มาลุยออเดอร์แรกกันเลยนะครับในส่วนของตรงนี้มาตอนนี้เหลือ 5 วินะครับ 4 3 2 1 นะครับก็เปิดออเดอร์ซื้อลง โอเคก็มารอลุ้นกัน 1 นาทีนะครับสำหรับออเดอร์ซื้อลงของเราตรงนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ 10 กว่าวิสุดท้ายแล้วนะครับกราฟก็เทลงมาตาม indicator ที่บอกเราเลยนะครับลูกศรชี้ลงกราฟก็วิ่งลงมานะครับ5 วิสุดท้ายนะครับ 4 3 2 1 นะครับก็ปิดชนะไปแล้วนะครับสำหรับออเดอร์แรกของเรานะครับบวกมา 8,500 บาทนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะเมื่อกี้เราซื้อลงกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ซื้อขึ้นกันบ้างนะครับกับคู่ NZD USD นะครับกับตลาด OTC เนาะตอนนี้เหลือประมาณ 6 วิสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับเราจะรอเวลาเหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายหรือ 00 นะครับเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับเพราะว่าตัวสัญญาณเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับมันเป็นการคาดการณ์เนาะว่าแท่งข้างหน้านะครับโอกาสที่กราฟเนี่ยจะวิ่งขึ้นได้นะครับเราก็มาเตรียมกดปุ่มซื้อขึ้นกันเลยนะครับก็รอเวลานะ โอเคก็มาลุยกัน 5 4 3 2 1 นะครับเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับเปิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหกราฟโดดลงไปข้างล่างเลยเรามารอลุ้นออเดอร์นี้กันนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนตรงนี้นะครับตรงตัวที่สัญญาณมาเนี่ยตัวลูกศรชี้ขึ้นเนาะตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการปิดเหนือ EMA 25 นะครับแท่งเทียนขึ้นไปปิดอยู่บน EMA 25 ก็เป็นการคาดการณ์ได้นะครับว่าโอกาสที่แท่งถัดไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับเราจึงเลือกที่จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นที่ตรงนี้กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ 5 วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห กราฟปิมๆนะครับ 3 2 1 นะครับ โอเค ปิดชนะไปนะครับ ชนะไม้1สวยๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ win กันมา 2 ออเดอร์นะครับ ข่าวดีนะครับสำหรับใครที่โดนลดเปอร์เซ็นต์เทรดทำกำไรอยู่ หรือถอนเงินเข้าช้า 3-5 วันแล้วเงินยังไม่เข้าสำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ เข้ามาในห้องเทคนิคลับเนาะจะมีแอดมินเนี่ยคอยตามให้นะครับ ใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ บอกอยากเข้าห้องเทคนิคลับ JTP นะครับ เดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆเข้าห้องเทคนิคลับของผมนะครับ กับการเทรดตามสัญญาณของตัว Signal 1 นาที 8x ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จังหวะที่มี Signal มานะครับ ตรงนี้เป็นคู่ EG นะครับ EG เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวสัญญาณตรงนี้เห็นไหมมีศรซื้อขึ้นสีเขียวเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลูกศรซื้อขึ้นที่แท่งตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่แท่งเทียนตรงนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น EMA 25 นะครับ ถ้าแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่า EMA 25 แบบนี้นะครับ เราจะไม่ทำการ buy ซื้อขึ้นนั่นเอง เห็นไหมเราก็จะปล่อยผ่านออเดอร์นี้กันนะครับ เห็นไหมครับว่าจากตัวสัญญาณตรงนี้นะครับ กราฟเนี่ยไหลไปหลายไม้เลยนะครับ เห็นไหมถ้าเราเลือกกราฟ อันนี้เป็นการคัดกรองกราฟโดยใช้ EMA 25 นะครับ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าออเดอร์ได้คมมากขึ้นนะครับ มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เรามาเทรดออเดอร์ที่ 3 กันนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ คู่ EU นะครับ EU เนาะ ตอนนี้เหลือประมาณ 4 วินะครับ แล้วตรงนี้มีสัญญาณซื้อขึ้นนะครับ ตรงนี้เห็นอะไรไหมครับ ว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการขึ้นมายืนเหนือตัว EMA 25 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกัน เดี๋ยวเรารอแท่งเทียนเนี่ยปิดเนาะ เหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายหรือ 00 เนี่ยเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับ โอเค มาเตรียมตัวซื้อขึ้นนะครับ 3 2 1 นะครับ ปิดยืนเหนือข้างบน เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ โอเค ก็มารอลุ้นกันนะครับ โอ้โห แท่งเทียนมีการสวิงนะครับ สวิงเลย อ่ะ มารอลุ้นกันอีกประมาณ 40 กว่าวินะครับสำหรับออเดอร์เทรด EU มองซื้อขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กราฟจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับกำลังลุ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ กราฟค่อนข้างปิ่มเลยนะครับ เอายังไงครับ 3 2 1 โอ้โห สวยงามครับสัญญาณ1นาทีวันนี้มันแม่นยำเหลือเกินนะครับผมเข้ามา 3 ไม้นะครับ บวกไป 3 ออเดอร์สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ โดยเราใช้ EMA 25 มาครับ มาช่วยในการคัดกรองกราฟทำให้เราเนี่ยเข้าออเดอร์ไม้1ไปสวยงามเลยนะครับ โอเคครับ ออเดอร์ถัดมาเนาะก็มาอยู่กันที่คู่ตัว EUR USD นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 11 วินาทีเนาะ มีลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยลงมาอยู่ใต้เส้น EMA 25 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ มารอดูนะครับ รอเวลานับถอยหลังนะ เหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายหรือวิที่ 00 เนี่ยเราก็กดซื้อลงกันได้เลยนะครับ โอเค 3 2 1 นะครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงครับ เปิดออเดอร์ซื้อลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ราคานี่ข้างล่างเลยนะครับ ราคาติดข้างล่างเลย เอามารอลุ้นกันให้กราฟมันเทลงมายาวๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่ใต้เส้น EMA 25 เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะเทลงมานะครับ วิ่งเป็นเทรนขาลงได้นะครับ โอเคครับ ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็ปิ่มๆนะครับ ตรงนี้มารอลุ้นกัน โอเค ต้องทบไม้2ไหม 3 2 1 โอเคนะครับ ก็ปิดจ็อบลงมาสวยงามนะครับ ก็บวกมาเนาะ 8,517 นะ เห็นไหมครับ เข้าตามสูตร EMA 25 ของเราเนี่ยนะครับ กราฟก็เทลงมาสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมตอนนี้ win ติดกันเนี่ย 4 ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทรดกันอีก 1 ออเดอร์เนาะ ก็เทรดสัก 5 ออเดอร์นะครับ เทรด 5 ออเดอร์ด้วยเทคนิคนี้ไปเลย ว่ามันจะ win แบบนี้ 5 ออเดอร์ติดเลยไหมนะครับ มาดูกันนะ โอเคครับ มาลุยคู่ EG กันนะครับ เห็นไหมตรงนี้เป็นคู่ EUR GBP นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ EUR GBP เนาะ เราก็จะมาเทรดซื้อลงกัน เห็นไหมตัวลูกศรตรงนี้ มองชี้ลงนะครับ ลูกศรสีแดง ตรงนี้เหลือประมาณ 5 วินะครับ 5 วินาทีเนาะ เหลือประมาณใกล้เดี๋ยวเราจะเปิดออเดอร์ซื้อลงกัน เหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายหรือ 00 เนี่ยนะครับ เราเปิดออเดอร์ลงกัน อยู่ที่ใครเน็ตดีหรือเน็ตไม่ดีเนาะ ถ้าใครเน็ตไม่ดีเนี่ยนะครับ เหมือนกดแล้วมัน delay ก็กดเหลือประมาณ 1 วินะครับ มันก็จะได้พอดีของแท่งเปิดไปนะครับ แต่ถ้าใครเน็ตวิ่งเร็วเน็ตดีนะครับ ก็กดที่วิ 00 ได้นะครับ โอเค ก็มาลุยกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือ 3 2 1 นะครับ เปลี่ยนแท่งแล้วก็เปิดออเดอร์ซื้อลงมา โอเคครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ให้ออเดอร์สุดท้ายของเราเทลงมาสวยๆนะครับ โอเค ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายแล้วนะครับ กับออเดอร์นี้กราฟค่อนข้างปิ่มนะครับ ต้องทบไม้ไหมเอ่ย เหลือประมาณ 5 วิสุดท้ายนะครับ 4 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บวกมาสวยงามนะครับ เทรดมา 5 ออเดอร์ตามเทคนิค EMA 25 นะครับ ก็บวกติดกันมา 5 ออเดอร์เขียวขจีแบบนี้เลยนะครับ กับสูตรนี้นะครับ เทรดกันตลาดวันเสาร์อาทิตย์ตลาด OTC นะครับ ตอนนี้นะครับพอร์ตก็บวกกำไรมาเป็น 42,594 บาทแล้วนะครับ เทรดมา 5 ออเดอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะเริ่มต้นสร้างรายได้จากการเทรดนะ แต่ยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ไม่รู้จะเริ่มต้นเทรดยังไง กดลิงก์เข้ากลุ่มใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับผมมาเรียนรู้กันในกลุ่มได้เลยนะ เพื่อให้เพื่อนๆเนาะสามารถเริ่มต้นเทรดกันได้แบบง่ายๆ และสามารถทำกำไรกันได้ทันทีเนาะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้เรียนรู้ในกลุ่มแล้วเนาะในกลุ่มเนี่ยมีไลฟ์สดเนี่ยพาเทรดทำกำไรทุกวันเลยนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ในทุกไลฟ์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ